มาค่ะวันนี้คำนางจะสอนถักเปียง่ายๆและช้าๆให้ทุกคนทำตามได้นะคะใครที่ทำไปแล้วก็ขอบคุณที่รับชมค่ะใครยังทำไม่เป็นมาดูกันเลยเราแบ่งผมนะคะเป็น3ส่วนนะคะ แบ่งผมเป็น3ส่วนเท่าๆกันค่ะ จากนั้นเราก็เริ่มไขว้นะคะจะเอาซ้าย มาก่อนหรือขวามาก่อนก็ได้นะคะทับไปตรงเส้นตรงกลางแล้วก็เอาเส้นทาง ซ้ายหรือขวาทับกับสลับกันไปแบบนี้นะคะแล้วสังเกตมือนะคะทุกคนให้สังเกตมือนะคะช้าๆไปด้วยกันลองทำดูนะคะ นี่ค่ะช้าๆไปด้วยกันนะคะลองทำดูค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะชอบคลิปนี้ก็ฝากคอมเมนต์ไว้แล้วก็กดหัวใจกดแชร์ให้ด้วยติดตามกันเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ทำได้ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะวันนี้คำนางทำให้ดูแบบช้าๆแล้ว ค่ะทุกคนวันนี้จะแนะนำถักแบบนี้นะคะเป็นการจับ2เส้นค่ะมาดูกันว่าทำยังไงเดี๋ยวทำช้าๆไปพร้อมกันนะคะสำหรับคนที่ทำไปแล้วก็ชมไปด้วยกันขอบคุณที่รับชมค่ะสำหรับใครที่ทำไม่เป็นก็มาชมด้วยกันช้าๆนะคะเดี๋ยวพาไปช้าๆแบ่งเป็น2ฝั่งแบบนี้นะคะแล้วก็ประสานผมค่ะแต่ละฝั่งมาประสานก็อยู่ตรงกลางนะคะสังเกตมือนะคะทุกคนให้สังเกตมือนะคะทำช้าๆไปพร้อมกันนะคะ แต่ถ้าใครทำได้แล้วก็ขอบคุณที่มารับชมเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝาก ติดตามฝากกดหัวใจแล้วก็ฝากคอมเมนต์มาเยอะๆนะคะแล้วก็เป็นเพื่อนกันนะคะฝากแชร์ให้ด้วยค่ะ ดูนะคะทุกคนเราจับแค่2นะคะแต่เราจะไขว้ผมไปมาแบบนี้ ใครทำได้ยังไง ก็คอมเมนต์มาบอกกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคน แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนชอบคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะวันนี้คำนางจะพาทุกคนมาถักผมเปียสำหรับใครที่อยากจะถักผมเปียแบบนี้นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะก่อนจะไปนะคะฝากกดหัวใจฝากคอมเมนต์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะไปดูกันเลย
โอ๊ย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 อากาศบ้านเรานี่มันร้อนมากเลยนะคะ ผมก็ยาวรุงรังเอ๊ะจะทำผมทรงไหนดีง่ายๆเลยนะคะ วันนี้คำนางมีทรงผมมาแนะนำค่ะสำหรับคนที่ผมยาวแล้วร้อนหงุดหงิดมากนะคะ ทรงนี้เลยค่ะ ถักเปียแบบนี้ทำยังไงนะคะ อยากรู้ใช่ไหมก่อนจะไปรับชมฝากกดหัวใจและก็คอมเมนต์และแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
ถักผมเปียด้วยวิธีง่ายๆ อยากรู้ใช่ไหมคะว่าทำยังไง ฝากกดหัวใจ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิป ฝากแชร์ให้ด้วยนะคะ และคอมเมนต์มาค่ะว่าอยากให้ถักเปียทรงผมแบบไหน มาค่ะวันนี้จะพาทุกคนมาถักเปียผมแบบนี้แบบนี้แบบนี้กันนะคะ อยากรู้ว่าทำยังไงใช่ไหมคะ ติดตามคลิปนี้ไปเลยจ้า เป็นยังไงกันบ้างคะพอดูคลิปจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พอจะทำได้กันบ้างไหมคะ ถ้าอยากให้ทำคลิปถักเปียแบบไหนนะคะ คอมเมนต์มาได้เลย และอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ และอย่าลืมฝากแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับทรงผมที่นำเสนอไปวันนี้ง่ายมากๆเลยค่ะเปิดโงเฮงเก๋ๆนะคะก็ติดตามกันไว้นะคะติดตามกันไว้จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไปและก็คอมเมนต์มาเยอะๆค่ะมาบอกด้วยนะคะว่าโอเคหรือเปล่าชอบทรงไหนก็คอมเมนต์มาค่ะและกดใจให้ด้วยนะคะฝากแชร์ด้วยละกัน มาค่ะทุกคนวันนี้จะสอนทุกคนถักเปียทรงนี้กันมาค่ะหลายคนคงจะเคยถักแล้วถ้าใครเคยแล้วก็ดูไปพร้อมกันนะคะถ้าใครยังไม่เคยก็เรียนไปพร้อมกันค่ะจับด้านหน้ามาแบบนี้นะคะไขว้ค่ะ จะเป็นเส้นเล็กเส้นใหญ่แล้วแต่เราชอบเลยนะคะถ้าอยากได้เส้นเล็กกว่านี้ก็จับผมมาไม่เยอะนะคะจับมาน้อยกว่านี้ กะดูไม่ให้ สูงเกินไปหรือว่าต่ำเกินไปนะคะพอดีพอดีสังเกตมือนะคะทุกคนแล้วให้มีช่องนี้ด้วยนะแล้วก็ ไขว้เห็นไหมคะเราจับมาเรามาคู่กับเส้นที่มีอยู่แล้วก็มาไขว้ค่ะ เนี่ยถัดมาเส้นถัดมาเราก็จับไว้นะไขว้ไว้แล้วก็จับเส้นมาคู่กัน นี้ไขว้ค่ะ นะแล้วก็จับเส้นหนึ่งมา คู่ไขว้นะคู่ไขว้คู่ไขว้นะคะทุกคนเป็นคู่แล้วก็ไขว้นะคู่ไขว้ ไขว้นะไขว้ทับไปทับมาซ้ายขวาซ้ายขวาเนาะ คู่มาคู่กันไขว้ นะไขว้นะคะแล้วก็ไขว้ง่ายแบบนี้ จับอีกคู่นึงมาคู่ไขว้ นี้นะคะ แล้วก็คู่มาคู่ไขว้ ถักแบบนี้ไปจน พอเราพอใจนะเราทำครึ่งหนึ่งก็ได้หรือทำทั้งหมดก็ได้นะคะเดี๋ยววิธีนี้เดี๋ยวกำลังจะทำให้ดูแบบถักเปียทั้งหมดของผมที่มีอยู่นะคะนะหรือเราทำครึ่งหัวหรือครึ่งผมที่เรามีก็ได้ ผมกำลังจะยาวหน่อยนะคะทุกคนแล้วก็ถักไปวนไปเรื่อยๆค่ะนะแล้วก็จับมา ส่วนที่เราจับมาเรากะเอานะคะกะให้มันพอดีเนี่ย ถักไปเรื่อยๆเลย ถ้าเราพอใจแล้วเราก็หยุดค่ะหยุดก็คือเราจะได้ทรงผมแบบครึ่งนึงนะคะครึ่งศีรษะก่อนนะคะแล้วก็ถักให้หมดเลยเนาะคู่ไขว้คู่ไขว้ไปแบบนี้นะคะ แบบนี้จบแล้วนะคะ โอเค แล้วเราก็ถักเปียให้สุดเลยก็ได้แล้วแต่ แล้วก็มัดนะคะโบก็จะเป็นโบแบบที่เราชอบเลยนะคะทุกคนแบบนี้แล้วแต่โบที่เราชอบเราถนัดเลยนะแบบโบแบบไหนก็ได้หรือว่าจะเป็นหนังยางรัดได้นะคะจากนั้นเราก็ ถ้าแน่นเกินไปมันก็จะกลับคืนยากนะคะทุกคนกลับเลย ว้าไงกันบ้าง เห็นไหม ค่ะก็หวังว่าทุกคนจะทำกันได้นะคะทำกันได้ไม่ได้ยังไงคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะแล้วอย่าลืมติดตามกันเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไปนะคะแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะจ๊ะลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอ
Give it to me like.
เป็นยังไงกันบ้างคะกับทรงผมทรงนี้ที่คำนางได้ present ไปนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดหัวใจให้ด้วยนะคะ และติดตามกันไว้เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะว่าทรงนี้ชอบหรือไม่ชอบ และทำได้หรือเปล่าเราไปทำกันดูนะคะ ง่ายมากๆสำหรับคนผมยาวนะคะ ผมสั้นก็ทำได้ค่ะฝากด้วยนะคะ อย่าลืมกดใจให้ด้วยล่ะ บ๊ายบาย